แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ย พี่ขอนัดเจอน้องเรนนี่ได้ไหมครับ
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะ
แล้วแบบนี้น้องเรนนี่ไม่กลัวคุณปู่ว่าเหรอครับ
ชีวิตเป็นของเรนนี่ เรนนี่จะทำอะไร กับใคร ที่ไหนก็ได้
มันต้องอย่างนี้สิครับ
คุณวิว ไอ้มือปลาหมึกพอคุณนั่นแหละที่ทำให้คุณปู่ด่าฉันอะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
หยุด คุณเมามากแล้ว กลับบ้านเดี๋ยวนี้
คุณนั่นแหละที่ต้องกลับ มายุ่งอะไรด้วย
ไปกลับ
ปล่อย
มีสิทธิ์อะไรมาสั่ง
โอ๊ย ปล่อย
หยุด คุณจักรภพ ก่อนจะมีปัญหากับผม ถามพ่อคุณก่อนดีกว่าไหม ไป
ปล่อยโอ๊ย
ไอ้นั่นเป็นใครวะ แกปล่อยให้มันแย่งเรนี่ไปได้ยังไง
พ่อฉันต้องทำธุรกิจกับมัน ถ้าฉันเล่นงานมัน พ่อฉันก็เอาตายดิวะ
ถ้าแกจัดการมันไม่ได้ งั้น เดี๋ยวพวกฉันจัดการให้เอง
คุณวิวโอ๊ย โอ๊ยคุณวิว เอากระเป๋าฉันขึ้นมา ปล่อยฉันคุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับฉันฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันนะ ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้
โอ้ย
โอ๊ย เฮ้ย
คุณจะไปไหน คุณต้องกลับกับผม
ไม่กลับปล่อยฉันนะ
จะโผล่มาทำไมตอนนี้ ไม่ใช่เวลาเลย
นายคุยกับใครเนี่ย
ไม่มีอะไร
โอ๊ย
เรนนี่ กลับกับผมนะ กลับไปตั้งสติให้ดี อย่าให้ความโกรธมาทำร้ายตัวคุณเอง
ฉันไม่กลับไป
โอ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย เร็วจริงเลย
BUGABOOINTER